เย็บเพราะเขาก็มีความรู้นะ
ใช่ไหม จริงๆประยุกต์ได้น่าจะเอาเป็นลายที่เป็นอัตลักษณ์ของเราจริงๆอะไว้ด้วย
จีบจีบ้าน บ้านที่โยดูมือกี่โมงนะ
เออทำไมไม่เอาเป็นแบบนาคเล่นน้ำเลยเนาะ
อันนี้ประยุกต์ จนแบบ สีเขียวก็มี
ทำไม
มันเยอะ
เยอะมากเลยประยุกต์เยอะ
ใช่ไหม อันนี้สีอะไรสีเคมี
เรียนสีไปหมดแล้ว
ค่ะเห็นไหม
เปลี่ยนแบบไหน
นาคเล่นน้ำ
เปลี่ยนสวยขึ้นหรือว่า
เรียนสีไปแล้ว
อันนี้อันนี้ทำแต่
เปลี่ยน
กันหมดแย่ลง
ที่นี่เลยใช่ไหมนาคเล่นน้ำ
เปลี่ยนแย่ลง
ใช่ครับเพราะว่าเขาผสมเก็บแบบ
เรียนแล้วกันไปหมด
อ๋อ
ผมก็ทำเป็นผืนที่สอง
แล้ว
เอานาคเล่นน้ำก็จะเป็นของตำบลปราสาททองเหมือนกัน
ของอีกคนแรกเลย
โอ้
ชาวบ้าน
อาจารย์ไหลเนี่ย
นะ
คิดขึ้นมา
ไม่นี่ของคนนี้เลย
อ่าคิดขึ้นมา
ใช่
มันน่าจะไปจดลิขสิทธิ์ไว้เนาะอากิต
ส่วนนี้ได้ขายหรือยัง
ยัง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 ไม่ขายค่ะ
ยังยังตัวนี้ยังไม่มีใคร
ยัง
ยังไม่มีใครทำ
ยังไม่มีใครทำจ้ะ
จ้าของอีกิตคนแรกเลย
อ่า
มัน
นี่หัวสมองเพิ่งเล่นมาไม่กี่นี่เอง
เนี่ยอยากให้ลายตัวนี้มันตรงๆเวลามัดนะหรือเนี่ยเนี่ย หรือว่ามันต้องให้มันเป็นอย่างนี้เหรอให้มันเป็นตรงๆนี้ได้ไหมเนี่ย
อันนั้นตัวพัน
ไอตัวขั้นเหรอ
ตัวขั้นอ่ะใช่
ถ้าไม่ขั้นก็ถ้าไม่ขั้นก็ติด
ถามคติเอามาจากไหนพี่ไหนใครเป็นคนคิด
คนคิดเป็นคนทำ
อ้าวไปฝันอะไร
เนี่ย
เจ้าพ่อปราสาททองมาเข้าเหรอทำไมถึงเป็นนาคแม่น้ำขึ้นมา
ลากเล่นน้ำเนี่ย คิดยังไง
เล่นในสมองก็มัดเลย
ฉันเรียก เขาเรียกกับฉันว่านาคสะดุ้ง
เออ
ฉันรู้จักว่าทำไมคุณถึงเรียกว่าเป็นเป็นนาค
นะ
นาคเล่นน้ำ
เล่นน้ำหยดน้ำใช่ไหมก็เลยนาคเล่นน้ำทีนี้ความเชื่อในฉันเป็นคนเชื่อว่ายังไง
ปรึง
เดี๋ยวพี่ถามตัวนี้ก่อนเอา
อาโมยจะเตียง
ตูดนะ
ตัวนี้ก่อน
ไอ้โจรเฮ้ยชับโจร
เห็นตูดแล้วเนี่ย
อันนี้
ตรงนี้ที่มานาคเล่นน้ำเนี่ย
เตียงอ้อยเฮ้ย
นาคเล่นน้ำเนี่ยพี่มีความเชื่อยังไง
หน้าหน้า
เชิญเชิญเชิญ
ว่า
เดะยืนลอง
ก้นกล้อง
ปราสาททอง
จุบ
เนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
กล้อง
กลองออกเฮ้ย
มีความเชื่อเรื่องของนาคของอะไรเหมือนกันให้ฝนให้ฟ้าเหมือนกัน
อมเปราะซันไอ้กินกุยมุนยิงกุยปรอย
ผู้อาวุโสต้องรู้จักโลกให้เด็กผู้น้อย
ตรงหน้า
ตรงไหน
เป็นไหนพอขับปับตระบีดเองหมดเลยขับทั้งติ้น
ของปราสาททองใช่ไหม
ใช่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 
จะเป็นนาคใช่ใช่
งูหรือพญานาค
ยังไงเริ่มแต่ง
เป็นนาค
น่าจะเป็น
ให้เด้อ
เขาเรียกว่านาค
เป็นพญานาคเลย
ใช่
อ๋อ
แต่คนนั้นเป็นอะไร
นาคอืม
เอาพี่ไม่เห็นเลย
มันจะเป็นลายแต่สมัยแต่ก่อนแล้วก็ฉาบมันจะ
เหรอ ฮะ
มี
เป็นอ๋อพี่ก็เลยพี่ก็เลยได้เอาตัวเนี้ยมามาทำเอามาจากตัวนั้นใช่ไหมโอเค
แกะตัวนี้
โอเค แล้วทีนี้มันมีนาคแล้วมันมีลายอะไรด้วย ขาขาครุอีกแหละ
ขาครุเหมือนเดิมดอกพิกุล
ดอกพิกุล แล้วก็ไม่มีขอเนาะ
แต่ไม่มีขอ
เออโอเค
เนี่ยก็ถึงว่าทำไมไม่ทุกทุกผืนอะทุกลายอยากให้มีลายที่เป็นอัตลักษณ์ของของตำบลปราสาททองอ่ะ
ของเรา
เพราะตอนนี้เราจับได้แล้ว คือลายที่เป็นอัตลักษณ์ของตำบลปราสาททองคือลายขอ
ทำไมเรา เราพี่ก็ใส่ ใส่ตัวนี้ด้วยพี่ก็ใส่ขอไปด้วยของตัวเองแล้วก็หน้า
ถูกต้องไหมคะ ค่ะใช่ไหม
นี่บันไดแสบเองนะ
เออ
ยอม
ที่ใส่หน้าเป็น.